สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ วันนี้ก็มาทำแคบหมูให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ น้ำก็ เริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว แคบหมูวันนี้คือโล โลสองขีดนะคะ ภูมิพันธ์ก็ใส่น้ำ ใส่น้ำประมาณแก้ว แก้วครึ่งด้วยค่ะพี่น้อง แก้วครึ่ง เพราะว่าหมูน้อยนิดเดียว ใส่น้ำประมาณแก้วครึ่ง วิธี วิธีการขั้นตอนก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือนำหมูสามชั้น นำหมูสามชั้นมาล้างเกลือให้สะอาด สามน้ำเลยค่ะพี่น้อง สามน้ำเลย แล้วก็น้ำส้มสายชู ล้างน้ำส้มสายชูอีกหนึ่งน้ำค่ะ แล้วก็มาแล่เอาเนื้อ ทำหมูแดดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็วอร์มกระทะให้ร้อนแล้วก็นำน้ำ คุมพันใส่น้ำสองแก้วเลยค่ะ สองแก้วเลย แคบหมูก็ กิโลครึ่งค่ะพี่น้อง สั่งเมืองแล้ว แคบหมู หมูกิโลครึ่ง ใส่น้ำสองแก้วเลยค่ะ ใส่น้ำแล้วก็ต้ม จนน้ำแห้งค่ะ น้ำแห้งต่อไปมันก็จะออก นี่ค่ะ ตอนนี้มันกำลังเริ่มออกแล้วค่ะ อย่าลืมใส่น้ำใส่ต้มสายชูนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปสองช้อนค่ะ เพื่อทำให้แคบหมูของเรากรอบฟูค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปด้วยเด้อค่ะ เด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่สิบเอ็ดค่ะ อี พี ที่สี่สิบเอ็ด วันนี้ก็ได้ทำ ได้ทำค่ำนิดนึง เพราะว่าครูพันธุ์ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนได้ ได้ ห้าคนค่ะวันนี้ค่ะ เยี่ยมบ้าน เยี่ยมบ้านเสร็จก็มืดพอดีค่ะ เกือบมืดนะคะพี่น้อง ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนปหนึ่ง เหลืออีกสองคนพรุ่งนี้น่าจะเสร็จค่ะ นักเรียนทั้งหมดยี่สิบสี่คนค่ะ ไปเยี่ยมบ้านให้เสร็จเรียบร้อย เหลืออีกสองคนนะคะ มื้ออื่นค่ะที่แล้วเรา ก็เลยได้มาทำค่ำนิดนึง นี่ค่ะ คนไปคนไป น้ำออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันหมูออกแล้วค่ะ เริ่มออกแล้ว นี่ค่ะ คุณฤทธิ์เตรียมเครื่องทำหมูแดดเดียวเลยค่ะ เอาถาดมาใส่ ก็จะ ช่วงที่เรา รอให้แคบหมู แช่น้ำมันนะคะเราก็จะทำหมูแดดเดียวต่อเลยค่ะ ให้คุณฤทธิ์เตรียมเครื่องให้ คุมพันเตรียมกระเทียมไว้แล้วค่ะ กระเทียมไม่ต้องตำก็ได้นะคะพี่น้อง กระเทียมกีบใหญ่ก็ทุบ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 แล้วก็แกะกาบออก แล้วก็สับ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 เหมือนกับที่เราจะเจียวอะค่ะพี่น้อง ไม่ต้องใช้ครกใช้สากเลยค่ะ เราก็ ทุบกับเขียงเราเลย ง่ายแล้วก็สะดวก ไม่ต้องไปแดล้างครกล้างสากอีกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะนี่ค่ะ โอ้น้ำมัน ได้เยอะแล้วค่ะได้เยอะแล้ว เคี่ยวไปผัดไปเรื่อยๆนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะ นี่ค่ะดูน้ำมัน ดูน้ำมันออก คนไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้มีผู้ปกครองมาสั่งแคบหมูภูมิพันธ์ค่ะ ภูมิพันธ์ก็ต้องทำให้ผู้ปกครองก่อน ขีดละห้าสิบบาทเด้อค่ะพี่น้อง แคบหมูขีดละห้าสิบบาท ได้หลายหลายเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันไอ้แคบหมูจะเบา เบาแล้วก็ไม่มีมันเลยค่ะ มันนี่จะออกหมดเลย นี่ค่ะ น้ำมันก็ใส่ติ้งเลยค่ะเบิ่งเบิ่งค่ะน้ำมันน้ำมันออกเยอะแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคุณได้เตรียมช้อนไว้ให้เตรียมถ้วยไว้ให้อุดก็ได้เดี๋ยวอุดจะเทเองก็ได้ค่ะ เตรียมเตรียมถาดแล้วก็เตรียม ถ้วย ที่จะใส่เครื่องปรุง ไว้ เดี๋ยวคุมพันจัดการเองก็ได้ คนไปคนไป โอ้น้ำมันได้หลายแล้วค่ะพ่อ น้ำมันออกเยอะแล้ว คนไปเรื่อยๆ นี่ค่ะคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลิปการสอน การสอนนักเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะแล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยนะคะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจคุณพ่องามชมชื่นค่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณพันก็ซาบซึ้งในพระคุณ มากๆเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะการทำไร่ทำนาทำสวนทำไร่นาสวนผสมปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ค่ะพี่น้อง ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทำไร่ทำนาตามภาษาบ้านนอกเขานี่แหละค่ะ แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดแคบหมูเฮ็ดอ่าหมูแดดเดียวทำกับข้าวกับปลานี่นะคะพี่น้อง ก็ถือไปว่าเป็นการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะบูรณาการผสมผสานกันค่ะพี่น้องแล้วก็ น้องแมวด้วยค่ะพี่น้อง กุมพันก็จะเลี้ยงแมวไว้เจ็ดตัวค่ะก็ถ่ายอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ดูทุกวันเพราะว่าเพราะว่า เอฟ ซี ก็ขอมาค่ะมี เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับแมวค่ะน้องแมวค่ะ ขอมาบอกว่ากุมพัน ถ่ายแมวให้ดูทุกวันหน่อยนะคะ กุมพันก็จัดให้ค่ะตอนเช้าๆก็พาน้องไปวิ่ง พาน้องไปวิ่งไปเล่นไปเดินเล่นก็ประมาณ ไม่เยอะค่ะเพราะว่าวันทำการเนี่ยเราจะ พาน้องแมวเล่นไม่นานเพราะครูพันก็รีบไปโรงเรียนนะคะกลัวไม่ทันโรงเรียน แต่วันเสาร์วันอาทิตย์น่าจะได้ น่าจะได้นานอยู่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเด้อค่ะเด้อ อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ไปชัยภูมิ ได้ไปถ่ายคลิปคุณพ่อ สานตะกร้าค่ะพี่น้องแล้วก็ อ่าได้ไปไล่มันสำปะหลัง ไปเสียหญ้ามันเด้อค่ะพี่น้องหญ้าลอยลอย คิดฮอดหญ้ามันอยู่เด้อค่ะเนี่ย เดี๋ยว คิดคุ้มพันก็คิดฮอดหญ้ามันอยู่ อยากไปเสียหญ้ามันอยู่ค่ะ หญ้าลายฮัดมันมันก็ หายใจบ่ออกเนาะมันก็ได้ เพราะว่าหญ้าหลายโพดหญ้าที่ว่า หากยาวๆนะคะพี่น้อง รากยาวๆนะ เขาก็ดูดธาตุอาหารจากมันเข้าไปเบิด ถ้าถ้าต้นใดที่โดนไอ้ หญ้า หญ้าฮัดได้พี่น้อง หญ้าคุมอ่ะก็จะ ก็จะทำให้เขา เอ่อต้นเล็กแล้วก็เหลืองค่ะ เพราะฉะนั้นคุ้มพันธุ์กับไป อยากไปเสียหญ้าออกอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง เสียหญ้าออกให้มันหายใจได้นะคะ ก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีกำจัด เพราะว่า กลัวดินจะเสียแล้วก็เป็นอันตรายค่ะพี่น้อง อยากใช้ แบบเกษตรอินทรีย์ด้วยค่ะพี่น้อง น้ำมันออกเยอะแล้วค่ะ น้ำมันก็ออกเยอะแล้วนี่ค่ะ ถ่ายให้กับ เอฟ ซี เราได้ดู ว่าการทำงานทุกอย่างด้วยค่ะ ต้องใช้ความเพียรพยายาม ใช้ความเพียรเป็นที่ตั้งเลยค่ะเด้อ ถ้าเราไม่มีความเพียรงานเราจะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วทำอะไรก็ต้องทำด้วยใจใส่ใจในการทำมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ งานเราก็จะมีคุณภาพด้วยค่ะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าใจเรา เกินร้อยใจเรามีความมุ่งมั่นค่ะพี่น้อง สู้ๆเด้อค่ะเด้อ ลุงพันธุ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำช่องด้วยค่ะ ก็ ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ไปให้ถึงฝันค่ะ ไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆโดยที่เราไม่ได้ลงทุน ไม่ได้มุ่งมั่นตั้งใจในการทำ ทุกอย่างค่ะต้องมีการลงทุนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลงทุนงบประมาณลงทุน กำลังกายสติปัญญากำลังทรัพย์ ทุกอย่างเลยเด้อค่ะพี่น้อง ในการทำแคบหมูภูมิพันธ์ก็เหมือนกันค่ะ ภูมิพันธ์ก็ซื้อหมูวันละสามกิโล ก็ลงทุนประมาณวันละสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เพื่อที่จะทำแคบหมูให้กับ เอฟ ซี เราได้ดูค่ะ นี่ค่ะ วันละสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ภูมิพันธ์ก็มีความสุขใจค่ะที่ได้ทำ แล้วก็ เอฟ ซี หลายท่านที่ท่านบอกว่า ท่านก็ ไม่ได้ทำขายหรอกแต่ว่าท่านชอบดู นี่ค่ะ แตกเยอะแล้วค่ะพี่น้อง น้ำมันแตกโป๊เป๊ะโป๊เป๊ะแล้วค่ะ โอ้ สุดยอดเลยเด้อค่ะ แตกดีมากเลยค่ะ แตกโป๊เป๊ะโป๊เป๊ะเลยค่ะพี่น้อง แตกสุดยอดเลยค่ะ คนไป เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองเริ่มกรอบแล้ว เริ่มแตกแล้วค่ะพี่น้อง แตกแล้วก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ น้ำมันได้หลายเลยค่ะ น้ำมันได้เยอะมากเลย เดี๋ยวก็ให้เขาแตกเยอะๆก่อน ป๊าด พี่น้องเบิ่ง น้ำมันได้ครึ่งกระทะเลยค่ะ น้ำมันหลายค่ะพี่น้อง น้ำมันเยอะมาก ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องภูมิพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ อีกสักนิดนึงให้น้ำมันออกดีๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าหมูที่ทำวันนี้ท่อนใหญ่มาก ท่อนใหญ่มากแล้วต้องเจียวไปอีกสักพักก่อนค่ะ ให้น้ำมันเขาออกมาเยอะๆ ให้แห้งๆเลยค่ะ คุณฤทธิ์ขา ขอไอ้กะละมังเล็กอะค่ะ เพราะว่ากะละมังนี้เราจะเอาไปคลุกเนื้อ โอเคค่ะ ช่วงที่แช่ แคบหมูไว้ในน้ำมันโคมพันกับภูริศก็จะไปอัดวิดีโอการทำหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดหมูแดดเดียวค่ะ ให้เดี๋ยวให้น้ำมันออกดีๆก่อนค่ะพี่น้อง แต่ป้อแป๊ะป้อแป๊ะ แคบหมูเราก็จะไร้น้ำมันค่ะ นี่ค่ะ ให้เขาออกน้ำมันดีๆออก ให้น้ำมันเขาออกดีๆก่อนค่ะ พอแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะ เทเลยนะคะปึ๊บนี่ค่ะ เทเลย นี่ค่ะ เขาได้ไม่เยอะนะคะเนี่ยไม่ได้แค่นี้ นี่ค่ะพี่น้อง เอาใส่ไหนคะนี่ค่ะใส่ในน้ำมันของเขาเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะคุณฤทธิ์ โอเคค่ะแช่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูทอดรอบสองค่ะ โคมพันก็จะตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้บนเตาแก๊สนี่แหละค่ะปึ๊บ มาดูทอดรอบสองค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ มาเบิ้งแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น้ำมันร้อนดีมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ น้ำมันเราจะต้องร้อนเลยนะคะเนี่ย ที่เราจะมาทอดรอบสองแคบหมูเราจะได้กรอบแล้วก็ฟูค่ะนี่ค่ะ เริ่มฟูแล้วค่ะ คนนำเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าไม่คนก็เดี๋ยวจะ ไหม้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เริ่มฟูแล้วค่ะนี่ค่ะ ฟูแล้วค่ะฟูแล้วค่ะ เอาให้กรอบๆเลยค่ะ เนี่ยเขาก็เขากำลังฟูกำลังแตกค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เอาให้กรอบๆสวยๆฟูๆ เริ่มกรอบเริ่มฟูแล้วค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ พอแล้วค่ะ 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 ปิดไฟค่ะคุณเล็ก เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ กรอบกรอบค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวครูมันจะไปเทให้ดูนะคะ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะพี่น้องครูพันธ์ก็มาจัดจานให้ เอฟ ซี ดูนะคะ อ่าวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เพิ่งทอดเสร็จนะก็ยกมาจากในครัวเลยค่ะ เพราะว่าในครัวค่อนข้างที่จะมืดนะคะ แล้วก็มาจัดใส่จานให้พี่น้องเบิ้งด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธ์ตุลากันขอบคุณมากๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี